สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายเบสิกแบบง่ายนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แบบนี้ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วรีดตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เราก็จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาลักษณะนี้เลยนะคะ เราจะเอาด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆดึงออกมาค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญพร้อมเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวนะคะ ด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับรีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้เลย พอเราได้แบบนี้เพื่อนๆก็สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ตรงนี้ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นยาวจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมาทำมุมนะคะ มุมของตัวดอกนะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จับลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆทำเส้นยาวด้านบนนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ สอดนะคะ ช่องด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ให้กระชับให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดแบบนี้ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอดช่องตรงนี้เลย จากนั้นก็ดึงให้กระชับนะคะ ดูมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ได้มุมลักษณะนี้เลยนะคะ พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาทำนะคะ กลีบด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้ กลีบด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้ค่ะ เราจะนำริบบิ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เพื่อนๆจับให้ถนัดมือค่ะ เราจะพับริบบิ้นสามเส้นนะคะ ด้านในลงมานะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะเหลือด้านบนไว้ค่ะ จับสามเส้นตรงนี้ พับลงมาไม่ต้องหมุนนะคะ พับลงมาลักษณะนี้เลย นิ้วโป้งกดไว้นะคะ ลักษณะนี้ เราจะทำเส้นสีฟ้าด้านบนนะคะ ตรงนี้ เส้นนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะพับนะคะ ริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรานะคะ แบบนี้ สอดช่องสีขาวตรงนี้นะคะ ผ่านมาหนึ่ง นับมาหนึ่ง สองนะคะ ตรงนี้ เส้นสีขาวค่ะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็สอดตามแนวริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สองนะคะ เส้นสีขาวตรงนี้ ปล่อยออกมา พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงช่องสีฟ้านะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สาม เส้นสีฟ้านะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดตรงช่องสีขาวค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ได้กลีบประมาณนี้ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลัง เราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาพอดีเลยนะคะ เราจะไม่ได้เผื่อริบบิ้นไว้นะคะ ตรงนี้ เราจะตัดพอดีนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นเส้นสั้นที่เราสอดเมื่อกี้ออกนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้สี่เส้นลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็นำเหรียญมาวางนะคะ ในขั้นตอนนี้ได้เลย เพื่อนๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดที่เหรียญก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสานลายขัดนะคะ แบบนี้ สานลายขัดแล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราจะตัดริบบิ้นพอดีเลยนะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แบบนี้ดึงให้กระชับแล้วเราก็จะใช้นะคะ เทปใสนะคะ ติดนะคะ ด้านหลังนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ แบบนี้เราก็จากนั้นนะคะ เราก็จะมาบีบนะคะ มุมด้านข้างตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ บีบตรงนี้ค่ะ จับบีบนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ ทำทั้งสี่มุมเลยนะคะ นี้นะคะ บีบให้เป็นรอยลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แบบน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ